การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านขวาวโค้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 โรงเรียนบ้านขวาวโค้ง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 99 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน โดยการนำของผู้อำนวยการปราณีนามสว่าง โรงเรียนขออนุญาตนำเสนอผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2567 ปีแห่งการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คุ้มครองเพื่อความสุขและความปลอดภัยของนักเรียน เรียนดีมีความสุข ดังนี้ค่ะ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3 ปีการศึกษา โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบายที่ 4 ด้านโอกาส ความเสมอภาค ความเท่าเทียม การเข้าถึงบริการทางการศึกษา กลยุทธ์ที่ 4 ขยายโอกาสการเข้าถึงบริการทางการศึกษา และการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ สร้างความเข้มแข็งของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบส่งเสริมความประพฤตินักเรียน ระบบคุ้มครองนักเรียน จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดทำคู่มือแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และดำเนินโครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีกิจกรรมดังนี้ จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล คัดกรองนักเรียนยากจนและยากจนพิเศษ การคัดกรองนักเรียนพิการทางการศึกษา จัดระบบช่วยเหลือตามภาวะเสี่ยงของนักเรียน จัดเงินอุดหนุนคูปองการศึกษา จัดกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมการศึกษาต่อ โรงเรียนบ้านขวาวโค้งมีรูปแบบการดำเนินงานที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา และบริบทของสถานศึกษา ในการบริหารงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้นำกระบวนการ PDCA มาใช้ในการบริหารประกอบด้วย Plan คือการวางแผน Do คือขั้นดำเนินการลงมือปฏิบัติ Check มีการตรวจสอบ Act คือการปรับปรุงการดำเนินงานอย่างเหมาะสม ประเด็นที่ 2 การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินงานแต่ละขั้นตอนเป็นไปอย่างมีระบบ ครบวงจรโดยนำนวัตกรรม เทคนิค BKS Model ของโรงเรียนบ้านขวาวโค้ง ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คือ B Brainstorming คือการระดมความคิดแสดงความคิดเห็นจัดทำระบบวางแผนการทำงาน มีการชี้แจงจัดทำโครงการ มีคำสั่งคณะทำงาน K Knowledge เป็นขั้นตอนการดำเนินงานขับเคลื่อน โดยดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ประชุมครูและบุคลากร เพื่อวิเคราะห์ผลจากการเยี่ยมบ้าน จัดกลุ่มนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม พร้อมทั้งหาแนวทางส่งเสริมป้องกันแก้ไข และช่วยเหลือนักเรียน จัดทำโครงการให้การส่งเสริม ป้องกันและช่วยเหลือนักเรียนตามปัญหาที่พบ S Supervision and Share เป็นขั้นตอนนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้สรุปผลและเผยแพร่ผลงาน ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยการขับเคลื่อนแผนแนวปฏิบัติ การสร้างภาคีเครือข่ายระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่ให้การสนับสนุนและดูแลช่วยเหลือนักเรียนครอบคลุมทุกด้าน ประกอบด้วย คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ร่วมบริหารขับเคลื่อนการบริหารงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ติดตามการดูแลนักเรียนโดยแบ่งเป็น 3 ระดับคือ ห้องเรียน โรงเรียน และชุมชน เพื่อดำเนินงานติดตามเป็นกระบอกเสียง โรงพยาบาลชุมพลบุรี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระเบื้องเมืองใหม่ โดยดำเนินการจัดกิจกรรมให้ความรู้ เรื่องเพศศึกษา ตรวจสุขภาพช่องปาก ฉีดวัคซีน การใช้ยาที่ถูกต้อง และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การคัดกรองสายตา
สถานีตำรวจภูธรชุมพลบุรี จัดอบรมยาเสพติดและลูกเสือต้านภัยยาเสพติด เพื่อให้ความรู้กับนักเรียน อบรมวินัยจราจร เพื่อให้ความรู้และนักเรียนสามารถปฏิบัติตามกฎจราจรได้ถูกต้อง
เทศบาลตำบลนาหนองไผ่ เทศบาลชุมพลบุรี และเทศบาลตำบลไผ่ขลา อบรมให้ความรู้เรื่องการดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ดำเนินการฉีดพ่นยุงภายในโรงเรียน โรงเรียนในเครือข่ายอำเภอชุมพลบุรี จัดกิจกรรมแนะแนวนักเรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และการศึกษาต่อ วัดขวาวโค้ง วัดหอมหวนพุทธาราม และวัดสระบัวบ้านกระเบื้อง ร่วมจัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน และประกอบพิธีทางศาสนาในวันสำคัญต่างๆ นอกจากนี้โรงเรียนบ้านขวาวโค้งยังได้รับความร่วมมือในการดูแลนักเรียน ในด้านร่างกายหรือกิจกรรมทางกาย เช่น ได้ร่วมกับทีมงานวิจัย ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทย สถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับสำนักกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และเป็นโรงเรียนแกนนำโครงการสร้างเสริมสุขภาวะในสถานศึกษา ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ประเด็นที่ 4 การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานส่งเสริมต่อประสิทธิภาพ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนัก มีความรู้ความเข้าใจ ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดจนการพัฒนาทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน โดยผู้บริหารคอยสนับสนุนและช่วยเหลือคุณครูในทุกกิจกรรม ช่วยให้คำปรึกษา และสนับสนุนครูและบุคลากรทางด้านการทำแผน ตลอดจนการนิเทศประเมินผล หาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกับครูประจำชั้นอยู่เสมอ ประเด็นที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่นประจำปี พ.ศ. 2564 ถึง 2566 รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขระดับทอง ผู้อำนวยการปราณีนำสว่าง ชนะเลิศการประกวด Best Practice วิธีปฏิบัติที่ดีของผู้บริหาร โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 นางสาวพกาพันธ์ลุนลีได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย การสร้างเสริมทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนอย่างยั่งยืน และจากความร่วมมือในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่เข้มแข็งของโรงเรียนบ้านขวาวโค้ง ร่วมกับชุมชนและภาคีเครือข่าย ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาเต็มตามศักยภาพ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปลอดภัย และมีความสุข เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป